เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอดิลันอาลีอิสฮะสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรพรรคพลังประชารัฐจังหวัดยะลานะครับวันนี้ขออนุญาตสอบถามในส่วนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับประเด็นเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติและได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ช่วยมาตอบให้เกิดความกระจ่างกับการใช้ นะครับการการรับการรักษาและการด้านการสาธารณสุขของพี่น้องประชาชนนะครับโดยทั่วไปนะครับผมในประเด็นเรื่องของภาระยานะครับตามพระราชบัญญตัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับเจตนารมณ์จริงๆตั้งแต่ปี2 5 4 5ก็คือเพื่อต้องการให้ประชาชนชาวไทยมีสิทธิ์เสมอกันในการรับบริการสาธารณาสุขที่ได้มาตรฐานและผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานบริการ สาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายบัญญัติไว้และก็การให้บริการสาธารณสุขต้องเป็นไปอย่างทั่วถึงและมีประสิทธ,ธิภาพนี่คือเจตนารมณ์ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี2545นะครับและเราก็ใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ปัญหาท,ที่ที่ผมได้ทราบจากข้อร้องเรียนนะครับทำให้ต้องมีการตั้งกระทู้ยเฉพาะวันนี้ก็เรื่องของ ผมเชื่อว่าทุกท่านทุกภาคส่วนทราบว่าปัญหาที่เราได้ยินมาก็คือเรื่องของการใช้ยานะครับยานกบัญชีกับยาที่อยู่ในบัญชีซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่เคยไม่มีความรู้เรื่องการด้านการสาธารณสุขเพราะเป็นนักกฎหมายนะครับแต่ด้วยความท,ที่เราจะต้องสอบถามเนื่งองจากว่าเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนมานะครับเพราะว่า ในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เราได้ยินมาตลอดนะครับว่ากรณีที่มีการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลนะครับกรณีที่เป็นยานอกบัญชีนั้นก็จะต้องมีการจ่ายาย,ายานอกบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับซึ่งไม่ได้ปรากฏอยู่ในบัญชีนั้นเวลาประชาชนจะต้องได้รับการรักษาจากแพทย์ก็ต้องจ่ายเงินเอง,เองต้องเสียงเงินเองนะครับผมซึ่งในส่วนของ ยาดังกล่าวนั้นะจะมีราคาที่สูงกว่าหรือมาตรฐานคุณภาพมาตรฐานที่สูงกว่าอย่างไรเนี่ยไม่อาจจะตอบได้ถ้าบางบางกรณีเราก็ได้ยินว่าเป็นยานกบัญชีเป็นยาที่มีคุณภาพสูงนะครับซึ่งต้องมีราคาแพงนะครับประชาชนโดยทั่วไปก็ไม่สามารถจะเข้าถึงได้ในการในการรับการรักษานะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาประสักที่ประชาชน ส่วนใหญ่ของประเทศไม่สามารถจะเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างเท่าเทียมกันสําหรับคนที่มีฐานะมีรายได้มีความสามารถก็ไม่ไม่ประสบป,ปัญหาใดๆแต่สําหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่ของประเทศนะครับก็จะไม่สามารถเข้าถึงยาชนิดนี้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ได้รับข้อร้องเรียนมานะครับผม และผมก็ไม่ยืนยันว่าข้อมูลที่ได้อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นความจริงอย่างไรหรือไม่ก็คือกรณีที่เป็นยายานอกบัญชีนั้นนะครับที่จะต้องจ่ายเงินเองนั้นถ้าเกิดกรณีที่เป็นประชาชนที่มีความสามารถเขาก็สามารถจะเขาจ่ายด้วยตัวเขาเองแต่หากเป็นชาวบ้านที่ยากจนไม่มีความสามารถที่จะจ่ายหากรู้จักหรือสามารถจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยราชการที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นจาก สำนักง,งานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม,มนะครับก็จะได้รับการจัดสรรเงินอย่างไรก็ไม่ทราบเพื่อจะให้ได้มาจ่ายเงินยาชนิดนี้เพื่อจะให้ประชาชนได้รับการรักษาตรงนี้เป็นข้อทีอ่มีการพูดกล่าวกันและเราก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าความจริงจะเป็นอย่างไรแล้วโดยเฉพาะการจัดการของของกระทรวงสาธารณสุข,ขกำรับเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับจึงขออนุญาตสอบถามทางฝ่ายบริหารนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่ารัฐบาลมีนโยบายผลักดัน ยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติหรือไม่อย่างไรนะครับขอทราบรายละเอียดเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า,ามาตรฐานการสาธารณสุขของประเทศไทยเราจะมีทิศทางอย่างไรในอนาคตครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับเชิญท่านลนตีตอบครับรอบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านอดิลันอาลีอิสฮอนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรพรรคพลังประชารัฐก่อนอื่นต้องกลับขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้ตั้งคําถามแล้วก็เข้าใจได้ดีว่าการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเราจะอยู่ในอาชีพอะไรแต่หน้าที่ที่สําคัญที่สุดของเราคือการปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับทั้งประเทศรวมทั้งสิทธิประโยชน์ที่จะมีขึ้นกับพี่น้องประชาชนสําหรับกรณีที่ถามเรื่องของออบัญชียาหลักแห่ง นะครับที่ท่านเป็นห่วงว่าท่านพูดถึงความเท่าเทียมท่านพูดถึงการจัดการเข้าถึงยาด้วยความเสมอภาคตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับท่านพูดถึงเรื่องการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเพื่อจะได้ยานอกบัญชียาหลักเพิ่มซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะมีข้อมูลนี้จริงหรือไม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะได้ตรวจสอบผมเรียนเป็นหลักการอย่างนี้นะครับว่า การกําหนดยาบัญชียาหลักนะครับก็เป็นการใช้สิทธิ์ UC หรือสิทธิ์ทั้ง3าสิทธินะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการและก็ประกันสังคมตรงนี้ผมยังมั่นใจว่าความเท่าเทียมของประชาชนที่ใช้สิทธิเนี่ยได้ได้สามารถใช้สิทธิ์ในยาบัญชียาหลักได้เท่าเทียมกันทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าความสามารถของของพี่น้องประชาชนที่จําเป็นต้องใช้ยานอกบัญชียาหลักเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละท่านนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกคนมีสิทธิและมีความเท่าเทียมกันในการใช้บัญชียาหลักการกําหนดการใช้บัญชียาหลักนี่นะครับก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานหรือท่านอาจจะมอบท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเช่นขณะนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนนร,ตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นผู้ดูแลแล้วก็มีคณะอนุก,กรรมการขึ้นมาพิจารณาว่ายาไหนควรที่จะอยู่ในบัญชียาหลักเพื่อให การบริการพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคณะกรมการชุดนี้หรือคณ,ณะอนุชุดนี้นะครับทำหน้าที่2เรื่องก็คือการเ,เพิ่มหรือการปรับตามสถานการณ์ว่าบัญชียาหลักที่จะเพิ่มเข้ามาในส่วนไหนนะครับมีความจําเป็นแค่ไหนอย่างไรและทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณรายหัวของสปสอชอที่จะถูกคํานวณเข้าไปด้วยแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปกําหนดว่า ในการใช้ยาบวกกับค่ารักษาในหน่วยบริการที่ใช้ทั่วประเทศเนี่ยนะครับมันมีความามันมีความคุ้มค่าหรือมีความเหมาะสมอย่างไรนะครับซึ่งขณะน,นี้ถ้าผมจําตัวเลขไม่ผิดก็ประมาณ3า0พต่อหัวประชากรนะครับซึ่งอันนี้รวมทั้งหมดค่ารักษาและค่ายาด้วยนะครับกอ็อันนึงก็คือว่าตัวคณะกรรมการพัฒนายาหลักเนี่ยเรา ไม่ได้อยู่นิ่งกับที่นะครับทุกปีก็จะมีการประชุมแล้วก็มีการเพิ่มยาในบัญชียาหลักให้กับพี่น้องประชาชนในสิทธิ์หูือหรือสิทธิ์ข้าราชการก็ตามนะครับยกตัวอย่างเช่นใน,ในขณะนี้เนี่ยมีปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปีที่แล้วก็จะมีการเพิ่มยาเข้ามาในบัญชียาหลักเป็นยาที่รักษามะเรง็งต่อมน้ำเหลืองของผู้ใหญ่นะครับชื่อลิทูซิลิทูซิมปนะครับทั้งของ ผู้ใหญ่แลวก็ของเด็กนะครับในบัญชียาหลักจริงๆขณะนี้เนี่ยมีมีสองประเภทนะครับมีประเภทหนึ่งคือยาแผนปัจจุบันนะครับซึ่งมีอยู่5บัญชี5บัญชีย่อยมียาอยู่ประมาณ903รายการนะครับแล้วก็เป็นบัญชียาสมุนไพรก็มี74รายการนะครับเพราะฉะนั้นการดําเนินการของรรง,งการในแต่ละชุดในแต่ในชุดอนุนะครับในการพัฒนายาก็พยายามที่จะ พูดง่ายให้สิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ในการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมแต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณรายหัวที่มีอยู่นะครับส่วนเรื่องของการบัญชีนอกบัญชียาหลักเนี่ยนะครับจริงๆคณะการที่เป็นคณะอนุเนี่ยก,ก็ควบคุมราคาต่อรองราคานะครับเพื่อมีความเหมาะสมไม่ให้มีราคาสูงเกินไปด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามกลไกที่เราดําเนินการมาตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงขณะนี้ก็ขออนุญ,ญาตตอบท่าน มาชิคสมภิเทียนรัศดรใ,ในคําถามแรกเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับท่านเรียนมีคําถามที่สองนะครับเชิญครับขอบพระคุณท่านประธานครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้ให้ข้อมูลทําให้เราได้เห็นว่าในส่วนของฝ่ายบริหารเองก็ได้พยายามที่จะที่จะขยายกรอบของประเภทยาชนะเพื่อจะให้ประชาชนได้เข้าถึงยาที่มีคุณภาพและยาที่ ที่ได้พิจารณาแล้วว่าจะเป็นจะต้องใช้ในสถานการณ์ในช่วงเวลานะครับผมขออนุญาตไปที่คําถามที่2นะครับรัฐบาลมีนโยบายช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียดนั่นหมายถึงว่านี่ส่วนของยานอกบัญชีนั้นนะครับที่ผมได้ได้กริ่นตอนช่วงต้นแล้วว่ากรณีที่สามารถประชาชนไม่สามารถจะเข้าถึงยาอยู่นอกบัญชี ใย,ย้นนอกบัญชีย,ยาหลักแต่จําเป็นจะต้องใช้และมีช่องทางใดบ้างที่สามารถจะไปร้องขอจากสวัสดิการว่าจะเป็นจากพอมอพัฒนาสังคม,คว,มความมั่นคงมนุษย์หรือหน่วยงานอื่นใดที่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อเป็นการรักษาชีวิตของของประชาชนไว้ได้นะครับขออนี้เป็นข่าที่สองครับท่านปรานครับเชิรรท,ท่านรัฐมนตีครับครับกลับเรียนนรระทานที่เคารพครับผมศาสาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธาร,รณสุข ก็ต้องเรียนย้ํากับท่านท่านสมาชิกสภาพผู้แทนรัศฎรว่าในส่วนของการใช้ใจ่ายนอกบัญชียาหลักเนี่ยคือคณะกรรมการทั้งทั้งคะการทนายาทั้งอนุนเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะทํำยังไงก็ได้ให้มีการควบคุมเพื่อให้ยาเนี่ยมีราคาด้วยความเป็นธรรมกับการที่สมมติประชาชนมีความจําเป็นต้องใช้ยานอกบัญชียาหลักแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือผมเข้าใจว่าท่านต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่จะก้าวข้ามจากบัญชียาหลักแต่ว่า ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณภาครัฐรายหัวที่จะสามารถที่จะควบคุมอจะครอบคุมาราคายานะครับมากน้อยเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของแพทย์ที่ให้การรักษานะครับหรือกรณีสิทธิ์ต่างๆก็อาจจะมีการพัฒนาเ,าเพิ่มมากขึ้นนะครับในรายละเอียดเช่นในระบบราชการนะครับประกันสังคม แต่ส่วน u ูเนี่ก็แน่นอนที่สุดมันก็ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณรายหัวที่เรามีอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขอเรียนว่าคณะกรรมการในแต่ละฝ่ายจะต้องทําหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงยาอย่างเท่าเทียมกันตามตามพรบรตั้งแต่ต้นในการให้บริการสาสุขอย่างอย่างเท่าเทียมกันอย่างเสมอภาคนะครับหลักประกันสุขภาพท่นหน้าก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านท่านท่านมีชื่อยากมากนะ ชัน้นอดีลันนะครับอาลิฮิซ็อตนะครับแต่ต้องขอขอบพระคุณท่านจริงๆนะครับเพราะท่านได้ถามกระทู้หลายครั้งแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณท่านประธานครับก็ถือว่าจบกระทู้ถามเฉพาะกระทู้ที่สองในวันนี้นะครับของท่านสสอา